ห้า สิ่งที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับนวัตกรรมเกษตรมอรังสิตคิดว่าเรียนปลูกผักเลี้ยงไก่อย่างเดียว จริงๆ แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกษตรยุคใหม่ เช่นโดรน เอ ไอ และการจัดการเกษตรแบบแม่นยำ คิดว่าเรียนเกษตรต้องจบสายวิทย์อย่างเดียวเหรอ ไม่จำเป็นต้องจบสายวิทย์อย่างเดียว ไม่ว่าจะเรียนสายไหนมา วิทย์ศิลป์ ปวช ปวส เทียบโอนก็สามารถเรียนที่นี่ได้ และที่สำคัญไม่กำหนดเกรดเฉลี่ยขั้นต่ำด้วย คิดว่าเรียนจบแล้วต้องกลับไปทำไร่ทำสวนเท่านั้น ไม่ใช่เลย เพราะจบแล้วสามารถไปทำงานด้าน Architect สตาร์ทอัพเกษตร เป็นนักวิจัย หรือแม้แต่นักธุรกิจเกษตรทันสมัยก็ได้ คิดว่าเทคโนโลยีเกษตรไม่เท่ไม่อินเทรนด์ ตอนนี้เกษตรคือ smart และยั่งยืน เป็นแนวทางของโลกยุคใหม่ที่สร้างรายได้จริง นี่มันยุค smart farming แล้วนะเธอ เกษตรคือสายเท่ คิดว่ามอรังสิตไม่มีอะไรเด่นด้านนี้ ไม่จริงเลยมหาวิทยาลัยมีแลบและนวัตกรรมเกษตรที่ทันสมัย ความร่วมมือกับเอกชน และโอกาสฝึกงานกับสตาร์ทอัพจริง รู้อย่างนี้แล้ว รอช้ากันทำไม มาเรียนนวัตกรรมเกษตรมอรังสิตกันเถอะ